ใส่ นั่งลง นั่งลง
ไม่ ไม่
ครับนะครับ ครับครับ ดีมากนะครับ ดีมาก
นี่คือภาพประวัติศาสตร์แห่งการรวมพลัง ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีของปวงพระสงฆ์นิกรชาวไทย เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ตราบนิจนิรันดร์ ณ บริเวณท้องสนามหลวง วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในเวลา สิบสาม นาฬิกา
โอ้ยนี่ไง
นี่คือวันเวลาของการบันทึกเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของประเทศไทยค่ะ
ทางวงพร้อมบอกนะครับทางวงพร้อมทีมกล้องจะย้ายกล้องไหมครับทีมกล้องจะย้ายกล้องไหม เอาจะหมดเป็น handheld ไหมหมด handheld เลยครับด่วนด่วน
ที่บริเวณท้องสนามหลวง มีการบันทึกภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นี้ และจะมีการขอให้ประชาชนที่อยู่ร่วมกันณที่แห่งนี้ ได้เปล่งเสียงร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อให้ดังกึกก้อง และมีการบันทึกภาพทุกมุมทุกรายละเอียด อย่างประณีต ดังนั้นจึงจะได้เห็นบรรยากาศของพี่น้องชาวไทย ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงแห่งนี้นะคะ ได้ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีกัน จนกระทั่งมีการบันทึกภาพประวัติศาสตร์นี้ไว้อย่างสมบูรณ์ที่สุดค่ะ เสียงดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีที่คนไทยทั้งชาติร้องกันตั้งแต่เด็กๆ ทุกคนที่เกิดมาในรัชสมัยรัชกาลที่เก้า คุ้นเคย ตระหนักรู้ถึงความสำคัญ แล้วก็ร้องเพลงนี้กันด้วยความเคารพ เราร้องเพลงชาติ หน้าเสาธงโรงเรียนกันมาตั้งแต่ยังเด็ก บางครั้งก็ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
อย่าล้ม
เพลงนี้มีการบันทึกเสียงเป็นครั้งแรกของโลกที่กรุงเบอร์ลินเมื่อปีพุทธศักราช
อย่าได้ดึงอย่าดึงเดี๋ยวขาลูก
สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม
เอาออก
บนกระบอกเสียงของเอดิสัน
ออกไม่ได้สิ ออกมา
แบบไขขี้ผึ้งเปล่า
เดี๋ยวน้องจะล้ม
แต่เดิมนั้นสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานเรศรานุวัติวงศ์
บูถ่ายอยู่
ได้นิพนธ์เนื้อร้องและบรรเลงเป็นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ห้า
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ณ ศาลายุทธนาธิการ
อ้วน น้อย
ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก
อืม น่าเล็ก
มีพระราชดำริให้ครูเพลงรัตนโกสินทร์ประพันธ์เนื้อร้องและทำนองขึ้นใหม่ ทรงเปลี่ยนคำร้องในท่อน
อะไร
เอาแดงเอาแดง
สุดท้ายจากคำว่าชะนี้เป็นชโย
เอาเด็ก เอาน้ำแดง
และใช้กันมากว่าหนึ่งร้อยสามปีแล้วค่ะ
เอาน้ำแดงค่ะ เดี๋ยวหนูค่อยร้องเพลงดูสิ อย่าไปใกล้ปูปูใส่ลูกอยู่ที่ตะกี้เขาซ้อมจริงอ่ะ นี่เป็นวิดีโอ เอาแดงหรือเอาลง ลูกคนนะควัน